สวัสดีครับ มาพบกับผมดิวจากช่อง Dew freestyle นะครับ วันนี้นะฮะผมมีสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะฮะเกี่ยวกับวิธีดูว่าใครจริงใจหรือแค่หวังผลประโยชน์ ธาตุแท้ของคนนะครับมักแสดงออกในยามที่เราหมดผลประโยชน์ สมัยนี้จะคบกับใครเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงใจหรือแค่แกล้ง การมาหลอกให้รักหรือเชื่อใจ หากไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะมาแบบไหน เราจะรู้ความจริงข้อนี้ได้อย่างไร 1. เมื่อคุณจน เมื่อคุณจนเขาจะรังเกียจคุณไหม เขาจะดูถูกเหยียดหยามคุณไหม เขาจะปฏิบัติเช่นไร ข้อนี้จะช่วยให้คุณรู้ถึงธาตุแท้ได้อย่างลึกซึ้งกับจิตใจของคนจน มันช่วยคัดคนที่ไม่จริงใจออกไป 2. เป็นคนเลือกปฏิบัติ เมื่อเลือกปฏิบัติกันคนละอย่างระหว่างคนจนกับคนรวยมีฐานะเลือกปฏิบัติกัน แบบนั้นหมายความว่าคนประเภทนี้ไม่น่าคบหา หาความจริงใจไม่มีเลย ประจบคนรวยเพื่อหวังผลส่วนคนจนก็ไม่เห็นคุณค่าแม้แต่น้อย ถ้าเขาเป็นคนจริงใจจริงๆ ต้องปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 3. เมื่อพบกันครั้งแรก เมื่อคุณต้องการจะลองใจใครที่อาจเพิ่งรู้จักเขา ให้ทำตัวให้ธรรมดามากที่สุด ถ้าเขายังคงรับได้ก็หมายความว่าเขาจริงใจกับคุณ แต่หากเขารับไม่ได้ก็คือเขาเข้ามาเพื่อต้องการผลประโยชน์บางอย่างเท่านั้น 4. เมื่อคุณวิกฤต ถ้าคุณมีช่วงวิกฤตของชีวิตนั้น ใครกันที่อยู่ข้างคุณ แล้วใครกันที่ทิ้งคุณไป เมื่อเขาจริงใจกับคุณ เขาจะช่วยเหลือคุณให้กำลังใจคุณอยู่ข้างๆเสมอ ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเต็มพลัง แต่ถ้าเขาทิ้งคุณไปอย่าเสียใจไปเลย และคุณจงขอบคุณที่มันช่วยคัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้ 5. หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง อยู่กับคนนู้นก็ด่า คนนี้ก็ด่า คนนั้นก็ด่า ความจริงใจกับใครๆ ไม่มีเลย จงรีบเดินออกมาจากชีวิตของเขาเถอะ มันจะมีแต่เสียกับเสียเท่านั้น 6. ทำไม่จริงพูดไม่จริง พูดอีกอย่างทำอีกอย่าง ทำสวนทางกับความจริงที่กล่าวไว้ หรือแม้แต่พูดแล้ว แต่ทำไม่ได้แสดงว่าคนประเภทนี้ไม่มีความจริงใจเลย มีแต่พูดให้ตัวเองดูดี แท้จริงแล้วทำไม่ได้อย่างที่เคยพูดไว้เลย วันนี้นะครับก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมีสาระให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dew freestyle ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ